สวัสดีข้าพเจ้าสาวตีแส,สนนาศีสวัสดีข้าพเจ้ารถสวรรค์เทพูทอนมีความรู้ซึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต่างหน้าให้สถานเอกอัครราชทูตแห่งสปปพราวประจำราชอาจักธรไทยมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเป็นตัวแทนสถานเอกอัครราชทูตสพปลประจำราชสาณาจักธรไทย เพื่อแสดงความสมเสียมายังรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดหอดประชสมนสาวไทยเพื่อแสดงความยินดีมายัางรัฐบาลและหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนคนไทยทุกคนที่ได้ให้ความสําคัญในการอนุรักษ์ษาววัฒนธรรมไทยเป็นต้นแมนด้านอาหารการกินศิลปะการแสดงดนตรีและภาษาไทย ที่ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยในด้านต่างๆเส้นอาหารศิละปะการสแสดงดนตรีและภาษาไทยในท้ายเดือนกรกฎที่จะมาถึงนี้ก็จะเป็นอีกวันสำคัญหนึ่งที่พี่น้องชาวไทยจะได้เฉลิมฉลองวันภาษาไทยแห่งชาติและจะมีการจัด,จดกิจกรรมต่างๆในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งที่คนไทยจะได้เฉลิมฉลอง วันภาษาไทยแห่งชาติและจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการยกสูงให้เห็นถึงความหมายความสำคัญของภาษาไทยเพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับภาษาไทยและความหมายความสำคัญของภาษาไทยไท้ายสุดนี้ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าประนาชนคนณหุ่นหลังของไทยจะสืบต่อ,ตอนในการส่งเสริมและอนุรักษ์ัาษาภาษาไทยให้เคียงคู่กับศาสตรไทยตลอดไปสุดท้ายนี้ข้าพเจ้า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าชาวไทยจะส่งเสริมและอนุรักษ์ภาษาไทยเคียงข้างชาติไทยตลอดไปขอ,ขอบคุณ